สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านที่กำลังรับชม Buddhist FC Channel คลิปนี้จะพาเพื่อนมาชมบรรยากาศในพิธีบวงสรวง เบิกเนตรหลวงปู่สุด องค์ใหญ่ที่สุดในโลก และพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเสือเผ่นสาม เสือเผ่นรุ่นสุดท้าย ฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีชาตกาล เมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม หกห้า เพื่อนๆติดตามรับชมบรรยากาศในวันนี้ได้เลยค่ะ ในวันนี้ที่วัดกาหลงจะมีพิธีสำคัญพิธีใหญ่ โดยเริ่มในช่วงบ่ายนะคะ ก็คือเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที พอเดินเข้ามาภายในวัดนะคะ ก็จะเห็นเขาติดป้าย สีชมพูสดใสมากเลย เขียนไว้ว่าวัดกาหลง ขอน้อมถวายการต้อนรับ กรรมการมหาเถรสมาคม ทั้งห้ารูป ที่เป็นประธานในพิธีสำคัญในครั้งนี้ โดยพระเถราจารย์ที่เป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัย เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีก็คือ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี หรือเจ้าคุณธงชัย เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม แห่งวัดไตรมิตร วิทยารามวรวิหาร สำหรับประธานในพิธีเบิกเนตรหลวงปู่สุด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที คือ สมเด็จพระธีรยานมุนี วัดเทพศิรินทราวาส ราชวรวิหาร สมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดไตรมิตร วิทยาราม วรวิหาร สมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร และสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ พอเดินเข้ามาภายในวัดก็จะเห็นว่ามีผู้คนมากมายที่มาร่วมพิธีสำคัญในครั้งนี้
คณะพี่น้องประชาชนนะครับ
มีเจ้าหน้าที่และทีมงานของวัดกาหลงหลายคนที่มาช่วยดูแลความเรียบร้อยของการจัดงาน แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆเพื่อมาร่วมพิธี
ลำดับนี้นะครับเมื่อพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณสมเด็จนั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
บวงสรวงและพุทธาภิเษกเหรียญเสือเผ่นสาม
ท่านพระมหาวิษณุ
เสือเผ่นรุ่นสุดท้ายที่ได้ปิดตำนานเสือเผ่นไปแล้วเมื่อวันที่
กิติยาโนนะครับเจ้าวาด
ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ภายในงานก็จะมีการกั้นบริเวณเพื่อไม่ให้ประชาชนเดินเข้าไปพลุกพล่าน ในสถานที่ที่ใช้ในการทำพิธีสำคัญ โดยมีเจ้าหน้าที่ทั้งภายในและภายนอกของวัดกาหลง เข้ามาดูแลความเรียบร้อย เพราะว่าในวันนี้จะมีพระเถราจารย์และเกจิอาจารย์
นี้ก็ขอ
ที่สำคัญจากทั่วประเทศมาร่วมงาน
เรียนเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับได้
ซึ่งตอนนี้เจ้าคุณธงชัยท่านก็ได้มาถึงที่วัดกาหลง
ประนมมือนะครับเพื่อ บำเพ็ญบุญกิริยานะครับในขณะที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จได้
และเข้ามานั่งอยู่ในพิธีแล้ว ท่านเป็นประธานในพิธีจุด
จุด
โม
เทียนชัย
ตัสสะ
โดยจะเริ่มเวลาสิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
ภะคะวะโต อะระหะโต
แอดมินก็ได้เข้ามาร่วมอยู่ในพิธีและเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ พิธีบวงสรวงหลวงปู่สุดในครั้งนี้จัดว่าเป็นพิธีใหญ่นะคะ เพราะเป็นพิธีที่มีความสำคัญมากในการบวงสรวงเบิกเนตรหลวงปู่สุดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมกับพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเสือเผ่นสาม เสือเผ่นรุ่นสุดท้าย ที่จัดสร้างโดยพระมหาวิษณุกิติยาโน เจ้าวาดวัดกาหลงองค์ปัจจุบัน และเพื่อระลึกฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีชาตกาลหลวงปู่สุด จึงนับว่าต้องจารึกพิธีกรรมนี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์อีกพิธีหนึ่ง เลยทีเดียว ตอนนี้เจ้าคุณธงชัยท่านก็ได้นั่งเป็นประธานอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวพอถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ท่านก็จะเป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัย เพื่อเริ่มงาน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเริ่มพิธีแล้วนะคะ ท่านก็ได้ทำการจุดเทียนชัย และสำหรับพิธีกรรมสำคัญในครั้งนี้ ก็ยังมี พระสังฆาธิการ เจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล เจ้าวาด ผู้ช่วยเจ้าวาด พระเลขานุการ ทั้งหมด เก้าสิบแปด วัด ในจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียง จำนวน สองร้อยห้าสิบ รูป ร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที และพระเถราจารย์ เกจิอาจารย์ทั่วประเทศ จำนวน หกสิบเก้า รูป จะนั่งปกอธิษฐานจิต พร้อมกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที จริงๆแล้วอากาศในวันนี้นะคะ ท้องฟ้าภายนอกมืดครึ้มมาก ดูเหมือนกับว่าจะมีฝนตกแรง แต่ก็แปลกที่ว่าไม่มีฝนตกลงมาเลยแม้แต่หยดเดียว ด้วยบารมีของหลวงปู่จึงทำให้พิธีกรรมในวันนี้ราบรื่น และดำเนินไปด้วยดีตลอดงาน ตอนนี้เจ้าคุณธงชัยท่านก็ได้เริ่มทำพิธีแล้วนะคะ ท่านก็ปะพรมน้ำมนต์ทั่วบริเวณที่ทำพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคล ตอนนี้พระเถราจารย์และเกจิอาจารย์ทั่วประเทศไทย ก็ได้สวดบทชยันโต เพื่อให้พรกับ ผู้ที่มาร่วมงานทุกๆคน และเพื่อนๆที่กำลังรับชมช่อง Buddhist FC Channel ด้วยนะคะ
ด้านในนะครับด้านในนี่ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับ
หลังจากนั้นเจ้าคุณธงชัยท่านก็ได้เดินทางกลับวัดไตรมิตร
เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับน้อม ส่งท่านเจ้าคุณสมเด็จ นะครับที่ท่านได้เมตตากับคณะสงฆ์คณะศิษย์วัดกาหลง นะครับด้านในนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผอ.หนึ่งฤทัยภูลาภนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสาคร นะครับคุณอนุสรณ์ไตรวัฒนุสรณ์นะครับท่านกำนันพิชาติทรัพย์สิริและก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้เรียนเชิญนะครับได้ถวาย
ขณะนี้ก็ได้มี
กาตาหิสังฆังประหิโสมาเลสละหิมเรมรากาจยากทาหิปะปะปะงะปะทะยะทะภะปนะตาภะปนะปะภะภะปะมะ
เกจิอาจารย์ ที่ได้เดินทางมา ร่วมงานนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล เสือเผ่นสาม
ยะละลาวาสหาละอังสงอะสงอาสงเอสงอีสงอุสงอูสงเอสงโอสงเอาสงอินสงอันสงอะสงนะโมพุทธายะ
โดยสรุปว่าพิธีกรรมในครั้งนี้ จะมีพระเถราจารย์และเกจิอาจารย์ที่ประกอบไปด้วย
ทรงอัคระสี่สิบเอ็ดตัวโอกาเสพุทธายอิปติอัคระยันตังสันตังปัจจติอัคระยันตังสันตังพุทธิกระเลขยันตังสันตังปัจจติ
ห้าสมเด็จพระราชาคณะ ยี่สิบรองสมเด็จพระราชาคณะ สองร้อยห้าสิบ พระสังฆาธิการ
เลขยันตังสันตังพุทธิกระเอหิพุทธคุณังสรณังกัจฉามิเอหิธัมมคุณังสรณังกัจฉามิเอหิ
และหกสิบเก้าคณาจารย์ร่วมนั่งปกอธิษฐานจิต อาทิเช่น หลวงพ่ออิฐ พัตจาโรแห่งวัดจุฬามณี
สังฆคุณังสรณังกัจฉามิเอหิพุทธังสรณังกัจฉามิเอหิธัมมังสรณังกัจฉามิเอหิสังฆังสรณังกัจฉามิเอหิพุทธังบารมี
พระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์ เป็นพิธีใหญ่แห่งปีรวมสุดยอดเกจิแห่งยุค และหลังจากพิธีพุทธาภิเษกนี้ผู้ที่สั่งจองเหรียญก็สามารถรับเหรียญได้ตามประกาศจากวัดกาหลง โดยสามารถรับเหรียญทองคำลงยาและเนื้อทองคำบริสุทธิ์ในวันแรก วันอังคารที่ สิบ พฤษภาคม หกห้า ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป โดยวิธีการจับเบอร์ เหรียญเนื้อเงินองค์ทองคำกนกทองคำลงยา และเหรียญเนื้อนวะองค์ทองคำกนกเงินลงยา รับได้ในวันพฤหัสที่ สิบสอง พฤษภาคม เหรียญเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำ เหรียญเนื้อเงินลงยา และเหรียญเนื้อเงินบริสุทธิ์ธรรมดารับได้ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม เหรียญเนื้อนวะหน้ากากเงินลงยา เหรียญเนื้อนวะ และเหรียญอัลปาก้า รับได้ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม เหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง เหรียญเนื้อทองแดงรมดำ และเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลไฟ รับได้ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เหรียญทุกรายการสามารถรับได้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป และสามารถติดต่อรับเหรียญทุกเนื้อได้ตั้งแต่วันพฤหัสที่ สิบเก้า พฤษภาคม เป็นต้นไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม หกห้า มีกำหนดระยะเวลา สาม เดือน สำหรับเหรียญเนื้อชนวนผิวรุ้งโคตะก้อ สามารถรับได้ทันทีหลังจากพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสำหรับคลิปต่อไปของเรา หรือกดติดตามเราได้อีกช่องทางหนึ่งที่ Facebook Page Buddhist FC Channel ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ